เล่นอะไรวะ บอลเฮ้ยไอ้เหี้ย ชากไม่ได้ สวย ยิงมากเลย โอ้ยเหี้ยเหี้ยรับทำเหี้ยอะไรโง่เหี้ย เอานี่ โอ้โหมึงจะแจก เหี้ย ไปเลี้ยงไปดิ เลี้ยงไปดิ เลี้ยงไปดิโอ้โห มันไม่เลี้ยง ได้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 
ครับบีไปถึงหน้าประตูครับวิชิชัยเปิดขึ้นไป เกมที่แล้วนั้นทางกราฟสระบุรีก็เฉือนยาสูบได้หนึ่งเอาจังหวะนี้มีโอกาสแล้วยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห เอาจนได้ครับเมื่อสักครู่นี้ยิงหมุดปิดไปครับแต่ว่าคราวนี้มณฑลไม่พลาดเลยครับ ยิงจ่อๆแล้วครับ 1-0 โอ้อ่างทองขึ้นนำแล้วครับ
จวนเจียนอยู่ตั้งนานครับทีมเจ้าบ้านโอกาสที่จะได้ประตูออกนำครับ แล้วก็นาทีที่ 6 ครับทำสำเร็จครับมณฑลพลนอกครับช่วยทีมเจ้าบ้านอ่างทองครับขึ้นนำครับสระบุรีไปก่อนครับ1-0ครับเซ็งเลยครับ ทศตวรรณศรีปานกุนซือของกัฟสระบุรีวันนี้ต้องการบุกมาต้องการ3แต้มครับดูครับจากจังหวะ เปิดที่ไม่ดีแบบนี้ครับ ครับ ให้ผู้รักษาประตู ศิลคอนะครับ
นักรบรวงทองสโมสรอ่างทอง FC
นี่ครับ แต่ไม่เห็นทางด้านของคนนอกครับยืนอยู่ครับตรงนี้ไม่พลาดด้วยครับว่าคนครับจังหวะนี้มณฑลพลนอก
ได้ฉายานี้จากการร่วมรบปกป้องกรุงศรี
ดูครับจังหวะ
วิเศษชัยชาญตำนานผู้กล้าถวายชีวิต
โพพันธ์ครับ บอลยาวไปนะครับแล้วจังหวะนี้มงศิลกรก็
ขจัดเหล่าภัยรีที่กรีธาทัพเข้ามารุกรา
มองนะครับว่ามณฑลพลนอกยืนอยู่ครับ พยายามให้ทีมตั้งรับเลยครับ โอ้จังหวะนี้ครับได้ ฟาวล์ครับทางด้านของกัฟสระบุรีครับจังหวะนี้
เปิดตัวนี้โดมาก็เอ้ามงแล้วไม่ถึงว่าโขกเข้าไปเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ออกมาไม่ถึงประตูนะครับออกมาไม่ถึงบอลนะครับผู้รักษาประตู จังหวะนี้สามารถได้มงจ่อๆเข้าไปเลยครับ
เอาจนได้เหมือนกันครับทางด้านของกัฟสระบุรีครับจังหวะลูกตั้งเตะครับเปิด คอสก็มาของพนวัฒน์ยิ้มสง่าครับก่อนหน้านี้เองก็พอได้ลุ้นจากจังหวะเต็มมุมมาก่อนแล้วครับจากลูกโหม่งนะครับ ของดุมเบียนะครับแต่ว่าสุดท้ายไม่เป็นประตูมาเป็นคนนี้ครับสามารถปัญญานะครับที่ขึ้นมาโหม่งนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟครับของทีม มาโหม่งตีเสมอได้สำเร็จครับในช่วงนาทีที่13นะครับ1-1ครับทางด้านของกัฟสระบุรีครับ ตีเสมอได้แล้วครับ
คือออกมาไม่ถึงบอลเองนะครับโอ้โหจังหวะนี้พลาดจริงๆครับผู้รักษาประตูบัญชา
ดู นี่ครับจังหวะนี้มาชนกันเองด้วยครับผู้รักษาประตูบัญชา ก็ไม่ให้เสี่ยงนะครับจังหวะนี้แล้วสุดท้ายนี่บอลเนี่ยมาโดน ทางด้านของสามารถเลยครับที่กับย้อยลงมาแล้วก็ขึ้นเทคตัวขึ้นหม่งครับพยายามที่จะกระโดดสกัดด้วยจังหวะนี้ครับวัชรพงษ์คงช่วยครับดูครับจังหวะอนุวัฒน์เปิดเข้ามาครับผู้รักษาประตูนี้ก็ ไปชนกับ บัญชาไปชนกับอนิสงส์เจริญธรรมนะครับจังหวะนี้ แล้วสุดท้าย
คืนกับหลังมา เปิดโด่งเข้าไปลูกนี้แล้วกดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับ โอ้โหจังหวะนี้ ว่าเป็นทางด้านชมพูเอาจนได้ครับโอ้โหนี่ บอลพุ่งเสียบขาไปเลยครับ ขึ้นนำอีกแล้วเจ้าถิ่น โอ้วิจิตใจเสียท่าครับ
ชมพูแสงโพครับแบ็กซ้ายของทางด้านอ่างทอง FC ครับโอ้โหก่อนหน้านี้ในช่วงครึ่งแรกนี่ก็ เตะลูกเตะมุมนะครับไปชนคานมาแล้วครับ ดูครับแฟนบอลทีมเยือนครับเซ็งเลยครับ ดูครับจังหวะยิงด้วยเท้าซ้ายครับแต่ไม่เจอ
โอเล โอ เล โอ
เปิดนะครับ
เล
ซ้ายคอครับพิชิตชัยรักษาคอมาเยอะเลยครับ
โอ เล
นี่ก็มองเหลือไปมองกันนะครับจังหวะ
นักรบรวงทองสโมสรอ่างทอง FC
เปิดโด่งเข้ามาเลยครับบอล
ได้ฉายานี้จากการร่วมรบปกป้องกรุงศรี
ตรงกรอบพอดีครับเป็นประตูครับ มาขึ้นรับเลยครับพิชิตชัยรักษาออกมาผิดจังหวะครับจังหวะนี้เอาครับให้อ่างทอง FC
วิเศษชัยชาญตำนานผู้กล้าถวายชีวิต ขจัดเหล่าภัยรีที่กรีธาทัพเข้ามา
ขึ้นนำครับสระบุรีอีกครั้งครับ2-1ในนาทีที่58ครับแทน สันติธรครับรัติหลังครับเอาแต่ว่ากลับมาตีเสมอได้สำเร็จครับ
เอาโอ้โห แม่เรียบร้อยเลยครับ 2-2 แม่ท้ายเกมเอาจนได้ครับ ทางด้านกัฟสระบุรี โอ้โหเป็นสตีเฟนครับ โอ้โห
โอ้โหตามตีเสมอ2ครั้งครับกับสระบุรีครับจังหวะนี้ก็เป็นแอนโทนีสตีเฟนครับที่มงครับ โอ้โห แฟนบอลอ่างทองเซ็งครับดูครับจากพานุวัฒน์ยิ้มสง่าครับเปิดฟรีคิกเข้าไปแล้วก็นี่ครับได้มงคนเดียวเลยครับสตีเฟน หลังจากก่อนนั้นนี่โหมีโอกาสมาหลายครั้งแล้วครับแต่จังหวะนี้ครับนี่ไม่มีใครประกบเลยครับจังหวะนี้เพิ่งลงมาด้วยครับทางด้านของ หมายเลข22ครับ
ทางด้าน
อ๋อเป็นจิรชัยครับตามไม่
ใช่ครับ
ติดนะครับเดินกระเพกกระเพกอยู่ครับ
อนุวัฒน์เปิดขึ้นมาแล้วโขกตังแล้วลุยจิ้มเรียบร้อยครับโอ้โห3-2ครับ ว้าแล้วก็เป็นดุมเบียครับยิงจนได้ตรงนี้โอ้โห แบบนี้ขึ้นชั้นครับโอ้กับสระบุรี
โอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โหตามหลังมา2ครั้งครับทางด้านครับสระบุรีแต่ว่าตอนนี้เขาพลิกขึ้นนำครับ3-2ในช่วงท้ายเกมครับทดเวลาเข้าสู่นาทีที่2เลยครับจากดุมเบีย เอาจนได้ครับทางด้านครับสระบุรีโอ้โหถ้าจบแบบนี้ครับพวกเขาได้ เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกครับตามทางนครราชสีมาไปนะครับดูจังหวะพานุวัฒน์ก็เปิดมาครับลูกนี้ออกมาไม่ถึงบอลครับทางด้านของบัญชาแล้วบอลหู ไปเข้าทางทางด้านดุมเบียครับลูกนี้มง ย้อนกลับมาครับนี่ครับทางด้านของสตีเฟนแล้วยืนโล่งๆคนเดียวแล้วแปอัดไปลอดขาทางด้านของ จิรัชชัยเหมือนธัญพรนะครับ3-2ครับลูกนี้ดูครับต้องชมคนนี้ครับสตีเฟนมงตั้งให้กับดุมเบียครับ โอ้โหเอาจนได้ครับการสระบุรีพลิกขึ้นนำครับ3-2ครับในนาที ที่90+2เลยครับตอนนี้ กับสระบุรีขึ้นนำครั้งแรกในเกมนี้ครับแล้วเป็นการนำที่มีความหมายของพวกเขามากครับโอ้สดสไทย150สระบุรีครับก็ยืนยันว่าจะกลับไปเล่นที่สนามอบจโอ้
โอ้ ย
ย
โอ้โหลูกนี้ แม่มณฑล
นี่โดนเหลืองไปแล้วก่อนหน้านี้ครับมณฑลจงนอก
โอ้โห
โดนใบแดงอีกใบครับ
ไม่ควรเล่นเลยครับ
เหลืองแดงครับโอ้โห ไม่พอใจ
นี่ใบแดงโดยตรงเลยนะครับ
โอ้โหนี่
คือไม่ใช่เหลืองแดงนะครับเป็นใบแดงโดยตรง
ครับ ดูกันอีกครั้งครับดูครับเล่นสั้นๆของทางด้านกับสระบุรีครับพันธุวัฒน์แล้วก็ทางด้านของดุมเบียแล้วโอ้โหดูพุ่งมาจังหวะนี้ครับ
ดู โอ้ แม่ เข้าข่ายทำร้ายได้เลยครับแล้วคู่ต่อสู้
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห
ดีที่มาลูกนี้หลบทันนะครับแต่ว่าหมดเวลาแล้วครับเกมนี้ก็เป็นว่ากัฟสระบุรีนั้นบุกมาเอาชนะ อ่างทอง FC ไปได้3-2ครับ
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหา ยใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันยังเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ช้อย ช้อยคนเดียวจริง คุยรู้เรื่องเลยวะภาษาเดียวกันปะวะ พูดไทยได้ปะวะ ได้ แต่คนเราพูดได้ปะวะ พวกป่าโมพวกเนี้ย น่าจะได้อะ ได้